Hi everyone 안녕하세요 สวัสดีค่ะสำบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่หูสู่คนค่ะมื้อนี้ค่ะ กินก๋วยจั๊บญวนกันค่ะ ต้มเองค่ะมื้อนี้ ปรุงกันเลยค่ะ เอก๋วยจั๊บญวนนี่คือเขาต้องใส่หอมแดงนะคะ เข้ากัน หอมแดงเจียว หอมเจียว แต่ว่าไอเนี้ยคือกระเทียมเจียวนะคะทำไว้ ใส่ไปนิดนึง จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ กระเทียมเจียว ใส่แค่หอมเจียวก็พอละ ส่วนนี้ก็เป็นพริกขั่วนะคะ อาจจะดำนิดนึงแต่ว่าก็ แต่ว่าเป็นพริกขั่วพริกทอดอะค่ะ ทำไว้ เก็บได้ น้ำส้มสายชู เป็นคนมักเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ ผมควนห่วยๆอยู่นะยายนางตักเส้นเขาเส้นเขากล้อง แล้วก็เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต่อเขาบอกให้ชิมก่อนนะคะ ไม่ต้องปรุง ไม่ชิมค่ะ ปรุงก่อน แล้วค่อยชิม มันห่อนๆค่ะ พึ่งเฮ็ดแล้ววังหันนี่นะ เครื่องแน่นมากเลยค่ะวันนี้ ระวังหม้อดาดเด้อใส่ ใส่ไอ้นี่นะคะ ใส่หมูยอ ใส่เลือดหมู ใส่หมู หมูสับ หมูนุ่ม แล้วก็ส่วนวิธีลวกเส้นก็ เอ่อ เคล็ดลับของผู้สาวเฒ่าก็คือว่า อันนี้แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวของอีฟเองสิมักไอ้แบบว่าบ่ให้มันมีแป้งหลายจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็สิต้มเส้นต่างหาก แล้วก็พอเส้นสุกแล้วไปล้างน้ำออกค่ะ แล้วจั่งค่อยเอามาใส่กับน้ำซุปกับเครื่องปรุงแล้วก็ต้มอีกเทื่อนึง จริงๆอยากเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าหั้นมันยากเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้ลงจักเทื่อ แต่ว่าผู้ใดมักแบบว่าบ่ให้แป้งหลายๆก็แนะนำวิธีนี้ค่ะ ผู้สาวเฒ่ามักวิธีนี้ค่ะ อ้าย อร่อย
ปรุงแบบ
มาค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า อือหือ มาชิโซ เบิงควนห้วยห้วยอยู่ อืม ลำแต่ลำว่า
เอานั่งขา
อันนี้เลือดค่ะ อุ้ย เส้นเหนียวนุ่มค่ะ เดี๋ยวปีใหม่เนี่ย จะจับฉลากดีบอพี่น้อง ถ้าดีกดหนึ่งสิเดวาเด้เนาะ อยากให้ของขวัญปีใหม่เพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม หรือว่าเอาอย่างนี้ไหม อืม คลิปนี้ โอ้ขอโทษค่ะ คลิปนี้ถ้าสมมติว่า เออ ใครอยากได้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากผู้สาวเฒ่า channel เนาะ ก็ให้พิมพ์คำว่าอยากได้มาไว้ก่อนดีไหม แล้วก็พอพอวันที่เราไลฟ์สดเราก็ เพื่อนที่เขียนว่าอยากได้อยากได้ แล้วก็เอามารวมรวมรวมกันแล้วเราก็จับฉลากเนี่ยค่ะ ประมาณ สี่ชิ้นมั้งคะ อืม เราก็จับฉลากแล้วก็ ส่งให้เพื่อนๆ อย่างนี้ดีไหมคะ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็อาจสิบ่อยากได้เนาะ เล็กๆน้อยๆจั่งซี้เพิ่นอาจสิบ่อยากได้ มันเป็นของฝากจากไต้หวัน เอาอย่างนี้ละค่ะ สรุปก็คือว่า ถ้าใครอยากได้ ให้พิมพ์คำว่า อยากได้ เนาะ ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ แล้วพอปีใหม่ค่ะ ก็จะเอาเพื่อนชื่อเฉพาะเพื่อนที่อยากได้ อ่า ที่พิมพ์ว่าอยากได้อยากได้นะคะ แล้วก็จะ จะ มาคละคละแล้วก็ จับฉลาก เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ได้หมดนะคะ หมูกินหมดแล้วค่ะเหลือแต่เส้น อืม เส้นกินหมดแล้วเหลือแต่หมูเหลือแต่เครื่องค่ะ ซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่ว่าเอออยากได้ของของขวัญปีใหม่นะคะ จากช่องผู้สาวเฒ่านะคะ ให้พิมพ์คำว่าอยากได้ไว้ใต้คลิปเนี่ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเอ่อวันปีใหม่ค่ะ เอ่ออาจจะเป็นเอ่อสามสิบเอ็ดหรือว่าวันที่หนึ่งเลย น่าจะเป็นวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งตอนกลางวันนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์แล้วก็จับฉลากนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไม่รู้จะเป็นใคร แต่ว่าจะจับเฉพาะคนที่พิมพ์ว่าอยากได้นะคะ เป็นของเป็นของฝากจากไต้หวันค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันตอนปีใหม่นะคะ โอเคค่ะสลังเฮโย